ครูครับ ครูครับ ผมอ่านนิทานเรื่อง สัปดาห์แห่งความเงียบจบแล้วครับ มันน่าสนใจมากเลย
ดีแล้วจ้ะ นิทานเรื่องนี้เป็นหนึ่งในนิทานที่ครูชอบมาก แล้วกล้าได้อะไรจากการอ่านเรื่องนี้บ้างลูก
ผมชอบคุณครูใจดีในเรื่องครับ ครูไม่พูดเลยทั้งสัปดาห์ แต่ยังสอนนักเรียนได้ทุกอย่างเหมือนเดิม น่ามหัศจรรย์มากเลยครับ ทั้งเขียน ทั้งวาดภาพ ทั้งใช้ท่าทาง
ใช่จ้ะ คุณครูใจดีตั้งใจใช้ความเงียบเป็นบทเรียนใหม่ ทำให้นักเรียนในโรงเรียนสามัคคีศึกษา ต้องฝึกสังเกตให้มากขึ้น ต้องตั้งใจอ่าน ต้องดูสีหน้าท่าทางมากกว่าปกติ
ตอนแรก ๆ นักเรียนคงรู้สึกแปลก ๆ ใช่ไหมครับ ว่าทำไมครูไม่พูดเลย แล้วจะเรียนกันยังไง แต่พอนานไป พวกเขาก็เริ่มเข้าใจกันมากขึ้น โดยไม่ต้องพูดเสียงดังเลย
ใช่แล้วจ้ะ บางครั้งการไม่พูดก็เปิดโอกาสให้เราฟังมากขึ้น ฟังทั้งเสียงรอบตัว และเสียงภายในใจของเราเอง
เหมือนตอนที่ป้องหงุดหงิดเพราะทำดินสอหักใช่ไหมครับ คุณครูใจดีไม่ได้ดุ แต่เขียนข้อความให้ป้อง ใจเย็นๆ แล้วป้องก็ค่อยๆใจเย็นลง
ถูกต้องจ้า ครูใจดีเห็นว่าการตอบกลับด้วยความเมตตาไม่จำเป็นต้องใช้อารมณ์หรือเสียงดัง จะช่วยให้ใจเด็กอ่อนโยนขึ้น และรู้จักควบคุมตนเองมากขึ้น
และตอนสุดท้ายที่ครูใจดีพูดขึ้นมาอีกครั้ง ตอนที่เล่าเรื่องพระเนมิราช ผมชอบตรงที่พระองค์เลือกไม่เสวยสุขบนสวรรค์ แต่กลับมาช่วยคนอื่นต่อ ผมเลยรู้สึกว่าบางครั้งการไม่พูดของคุณครูใจดี ก็คล้ายๆกับการไม่เสวยสุขของพระเนมิราชเลยครับ ทั้งสองคนเลือกที่จะละสิ่งที่น่าจะสบาย เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ที่ลึกซึ้ง
วิเคราะห์ได้ลึกซึ้งมากเลยจ้ะ เราเรียกคุณธรรมนี้ว่า เนกขัมมะบารมี คือการสละความเคยชิน ความสุขชั่วคราว เพื่อเป้าหมายที่สูงขึ้น เช่น สติ สมาธิ หรือการเข้าใจคนอื่นอย่างแท้จริง
ฟังแล้วผมอยากลองเงียบบ้างครับครู เงียบแบบที่ไม่ใช่แค่ปากนะครับ แต่เงียบใจให้มีสติ
ถ้ากล้าทำได้ หนูจะพบกับสิ่งพิเศษใหม่ๆ ในความเงียบ เหมือนเด็กๆในเรื่อง และเหมือนพระเนมิราชเลยจ้ะ เชื่อครูสิ